กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle Bonfire Gatherin กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟต่างประเทศกันอยู่นะฮะ ซึ่งไอชื่อเกมที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะเปิดแล้วนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับผมใครที่รอเล่นอยู่นะครับผมก็อย่าลืมรีบไปลงทะเบียนนะฮะแล้วก็อดใจรออีกไม่นานนะครับผมทางเกมก็จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงกันก่อนก่อนที่เกมจะเริ่มเปิดนะครับใครที่เล่นตอนที่ ซี บี ที ทุกคนจะรู้ดีนะครับว่าทางเกมเนี่ยจะให้เรานะครับสุ่มฟรีนะครับผมจนกว่าเราจะได้ตัวที่ละครที่เราชอบนะครับผมอ่าซึ่งผมบอกให้เลยว่าของดีมากๆนะครับซึ่งก็จะมีคำถามว่าหาตัวละครอะไรดีที่สุดในช่วงแรกนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมแต่ตัวละครที่เราไม่ได้เลือกเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่ไม่เก่งนะครับผมแต่ตัวละครต้นเกมเนี่ยสำหรับผมนะฮะควรจะเป็นตัวละครที่สามารถไต่ด่านได้เร็ว และก็รวมถึงหอพอไปได้และอารีนาเนี่ยเป็นตัวละครที่โอเคเลยในระดับหนึ่งนะครับผมคือแบบยืดหยุ่นเล่นได้ทุกอย่างนะครับผมโอเคซึ่งตัวละครที่เกมให้สุ่มนะครับผมจะมีทั้งหมด สิบสาม ตัวละครนะครับผมไม่มีครบทุกตัวละครนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบสาม ตัวละครนี้เลยนะครับผมเห็นไหมตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับซึ่งตัวละครที่ผมจับตามองเป็นพิเศษและอยากให้ทุกคนนะครับสุ่มหาเป็นพิเศษเลยนะครับผมทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วคือตัวละครอิสกานะครับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่เอ่อถามว่ามันเก่งยังไงนะครับมันก็จะเป็นการโจมตีเดี่ยวโจมตีหมู่เหมือนกับตัวละครอื่นๆนะครับผมแต่ตัวละครตัวนี้นะครับผม skill ulti ของเขานะครับคือจะเป็นการที่ boost damage ulti ของเขาให้แรงมากขึ้นได้นะครับผมอ่าทำให้ตัวละครตัวเนี้ย damage หนักหน่วงมากๆนะครับผมและรวมถึงนะครับ passive ของเขาเนี่ยก็โอเคเลยตรงที่เขาชอบ damage ใส่ตัวละครที่มี debuff นะครับผมยิ่งดี debuff มากขึ้นเท่าไหร่นะผม damage ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะจ๊ะอะไรทำนองนั้นเลยซึ่ง skill ตรงนี้แหละครับทำให้อิดก้านะครับผมเป็นตัวละครที่ damage อาจจะหวือหวากว่าตัวละครตัวอื่นๆนะครับผมและ skill ที่สองเขาเป็น damage หมู่แล้วก็มีสถานะเลือดออกให้กับเป้าหมายด้วยนะครับผมตรงนี้แหละเลยผมรู้สึกว่าอิดก้าเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นได้หมดเลยที่ผมพูดไปข้างต้นคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นด่านไต่หอหรือ arena นะครับผมเล่นได้ยาวๆแน่นอนนะครับปั้นมาคุ้มๆแน่นอนนะฮะ อันนี้คือตัวละครตัวแรกที่ผมรู้สึกว่าควรมีและควรหาอย่างยิ่งเลยนะครับตัวละครที่สองนะครับที่ผมรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆที่เกลียดหาอิดก้าอยากลองเปลี่ยนแนวแบบคนอื่นบ้างก็ได้นั่นก็คือยูเรียนะครับตัวละครยูเรียนะครับก็จะเป็นตัวละครยืนตรงกลางนะผมเป็นสายสนับสนุนนะครับผม damage ไม่แรงเท่าอิดก้าแน่นอนครับผมอ่าในเรื่อง status หลักเนี่ยเห็นปะ damage พลังโจมตีจะไม่เท่าตัวละคร damage ที่ยืนหลังอยู่แล้วครับแต่ตัวละครตัวนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคเพราะว่าตัวละครตัวเขานะครับมันจะเป็นตัวช่วยเพื่อนมากๆตรงที่ลดพลังป้องกันโจมตีเป้าหมายได้นะครับผมเป็นการแจก buff ให้กับเพื่อนๆได้รวมถึงนะครับผมแจกอีเทอร์ฟรีให้กับเพื่อนๆได้นะฮะเออและก็จะเป็นการที่ ทำ damage หมู่ ulti โคตรดีครับผม damage หมู่นะครับผม feel คล้ายๆกับอีก้าเลยเป็นการที่ปล่อยสถานะเลือดออกให้กับเป้าหมายได้ครับและรวมถึงจะมีลดเกราะเป้าหมายได้ด้วยซึ่ง combo กับอีก้าก็ดีเหมือนกันและรวมถึงนะครับที่ผมบอกว่ายูเรียเนี่ยดีเพราะว่า passive ครับเมื่อเขาใช้ skill นะครับผมเขาจะสามารถได้รับอีเทอร์ฟรีนะครับหนึ่งอีเทอร์ซึ่งเท่ากับว่ายูเรียเนี่ยจะมีโอกาสปล่อย ulti ได้บ่อยมากๆนะครับผมอ่าผมบอกให้เลยว่าดีมากๆนะครับผมยิ่งไปกับสัตว์เลี้ยงที่แบบไม่ว่าจะเป็นการฮิวเลือดให้กับเพื่อนสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนนะครับผมผมบอกเลยว่ายูเรียเนี่ยเป็นทั้ง damage ที่หมู่โคตรแรงแล้วก็มีทั้งฮิวให้กับเพื่อนๆได้มีสร้างโล่ให้กับเพื่อนๆได้ถ้าเราสัตว์สัตว์เลี้ยงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไอปูตัวนี้รวมถึงน้องกระต่ายตัวละครตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครสายใบไม้ที่จะตรงกับตัวละครยูเรียพอดีนะครับผมเห็นไหมซึ่งเท่ากับว่ายูเรียเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้โอเคเลยครับผมยืดหยุ่นมากๆ damage แรงนะครับผมมีช่วยเพื่อนโอ้โหผมบอกเลยว่าน่าสนใจและน่าจับตามองมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะซึ่งที่เหลือนะครับสำหรับผมเนี่ย มันก็ไม่ถือกับเป็นตัวละครที่ควรหาในตัวแรกนะครับผมอ่าซึ่งซานเดียเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเกือบจะดีแล้วนะครับผมซานเดียก็เป็นตัวละครที่ถือว่าเล่นได้อย่างที่บอกไปทั้งสามอย่างที่ผมพูดมานะครับแต่ซานเดียถ้าเทียบกับอิตก้าผมว่าอิตก้าน่าจะดีกว่าในนิดๆหน่อยๆนะครับผมตรงที่ skill passive ของเขาเนี่ยทำ damage แรงนะครับผมอ่าแต่อิตก้านะครับก็ไม่ใช่ตัวละครที่ไม่ดีนะครับผมก็เป็นตัวละครที่แจก debuff เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับผมถูกพิษนะฮะรวมถึงสถานะเผาไหม้ด้วยและ passive ของเขานะครับผมจะทำสามารถซ้อนทับเอฟเฟกต์ debuff ที่ตัวเองปล่อยได้ด้วยนะทำตัวละครที่กระจาย debuff ได้โอเคเลยนะครับเป็นตัวละครทางเลือกละกันนะฮะแต่ถ้าแบบสำหรับผมนะคือแบบตัวแรกควรดีที่สุดก็น่าจะเป็นอิตก้ากับยูเรียนี่แหละไอ้สองตัวละครนี้นะครับผมเออเนี่ยคือตอบโจทย์มากๆนะครับผมอีกตัวหนึ่งสำหรับผมก็อาร์พิทนะครับอาร์พิทก็เป็นตัวละครที่โอเคนะครับผมแต่ในช่วงต้นเกมนะฮะเหมือนจะมีตู้มันมาอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครแบบว่าอยากจะเล่นตัวละครตัวนี้ผมว่าลองไปสุ่มตู้ดีกว่านะครับผมอ่าตัวละครตัวนี้นะครับผมโอเคตู้ดีกว่าและอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับผมคือนี่ครับผมไอ้เจ้านิก้าตัวนี้ครับผมไอ้ตัวมังกรตัวนี้นะฮะซึ่งตัวละครตัวเนี้ยสำหรับผมก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับเป็นที่เขาสามารถทำให้สถานะ debuff ของเป้าหมายโดน damage แรงมากขึ้นด้วยนะครับผมเออ รวมถึงนะครับผมมีการขโมยอีเทอร์ให้เป้าหมายด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่าแจก buff ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับไอ้ตรงนี้ผมว่าก็โอเคนะแต่ที่ถ้าให้เลือกจริงๆในช่วงต้นเกมตัวละครตัวนี้เล่นด่านน่าจะไม่ไหวเท่ายูเรียกับอิตก้านะทุกคนนะเล่นสองตัวหลักเนี่ยสำหรับผมคือยืนหนึ่งเลยอิตก้ากับยูเรียนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับผมตัวละครสิบสามตัวนี้ตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ใช่ตัวละครที่ไม่ดีหรือว่าแบบว่ามันเล่นไม่ได้นะมันก็เล่นได้แหละแต่ที่บอกไปครับต้นเกมเนี่ยเราต้องเอาตัวละครที่แบบจวดๆมาก่อนนะทุกคนนะอะไรประมาณนั้นโอเคครับผมเราพูดถึงตัวละครที่แนะนำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าทำไมถึงผมไม่แนะนำให้เลือกในบางตัวละกันนะครับอย่างเช่นนายุตะนะครับเป็นตัวละครเจ้าแม่ พี วี พี เลยก็ว่าได้ครับผม พอเขาโต้โคตรโหดครับแต่ในด่านเนี่ยถ้าเล่นไปไกลๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับตีไม่เข้านะทุกคนนะเออเพราะว่าต่อให้ตีเข้าด้วยมันก็เป็น damage เป้าเดี่ยวนะครับผมเลยผมรู้สึกว่านายุตะเนี่ย ตีบอสแล้วก็เล่นหอพอได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าด่านในช่วงต้นเกมผมว่า เล่นตัว damage หมู่ดีกว่านะครับผมเออจากการผ่านด่านนะฮะรวมถึงนาจานะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ พี วี พี ครับเพราะว่าเริ่มเกมมาเขาสามารถปล่อย ulti ได้เลยนะฮะแต่นะฮะพอเล่นไปไกลๆนะครับผมตัวแก้ทางมันก็จะมาครับผมก็คือตัวละครวาเลนไทน์ตัวละครตัวนี้นั่นเองนะฮะทำให้สามารถเป้าหมายนะครับผมโจมตี ulti มาแล้วก็คือไม่โดน damage สักนิดเลยนั่นเองนะจ๊ะทำให้นาจาเนี่ยถ้าจะปั้นมาผมว่าปั้นมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมเล่นตัวอื่นดีกว่าที่แบบกะเล่น meta ยาวๆนะครับผมต่อไปลิซ่าก็เป็นตัวละครสายสนับสนุนนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าสาย support ที่ดีๆแบบตัวหนึ่งดาวสองดาวก็มีตัวละครตัวนี้กับตัวละครตัวนี้ที่ผมรู้สึกว่าก็เล่นได้นะครับและรวมถึงสามดาวที่แจ่มๆก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันนะฮะเออซึ่งมันก็มีตัวแทนเยอะแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าจะหาตัวละตัวละครตัวแรกนะครับผมตัวละครตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวละครที่ตอบโจทย์เท่าไหร่รวมถึงตัวละครที่พูดถึงไปแล้วนะครับต่อไปเออร์ชูรานะครับเป็นตัวละครสายแทงนะครับซึ่งแทงตัวละครตัวนี้ก็สามารถชุบชีวิตได้นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าก็ยังสู้เฮเรนาไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆจะปั้นจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าหาแท้งดีๆนะครับเล่นเฮเรนาดีกว่านะครับมี skill ที่น่าเบื่อและน่ารำคาญมากกว่าเยอะนะครับผมและต่อไปครับผมสามตัวละครนะครับซิลเวียนะครับผมรวมถึงเซลมาเมวิทนะครับอาจจะไปเล่นในบางหอหรือบางด่านหรือบางอีเวนต์นะครับผมที่แบบใช้ debuff เฉพาะอะไรอย่างนี้ละกันนะฮะรวมถึงใน arena ก็เล่นได้ในบางตัวด้วยนะครับผมเออเสือแบบใครที่ชอบนะครับผมก็สามารถเล่นได้นะครับผมอย่างเช่นซิลเวียตัวละครตัวนี้และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าตัวละครพวกนี้ยังไม่รู้สึกมากไม่ควรเลือกเป็นตัวแรกละกันนะครับตัวแรกก็ต้องแบบ damage หมู่แรงๆผ่านด่านแบบจวดๆนะทุกคนนะ ก็เพื่อนๆนะครับผมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะฮะเราจะมาพูดถึงตัวละครสามดาวทุกตัวละครเลยละกันนะครับผมว่าตัวละครไหนเนี่ยจวดๆและก็น่าสนใจบ้างละกันนะครับผมโอเค
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.